รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า นางภัทราวดีทองเหลา ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เลขที่ตำแหน่ง สองศูนย์หกแปด ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลสารสนเทศ จำนวนข้อมูลสารสนเทศที่ได้สำรวจในพื้นที่ สำหรับนำไปใช้ในการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนงาน และจัดกิจกรรมต่างๆ ได้แก่โซนชานเมือง ประกอบด้วย กศน.ตำบลหนองตาด กศน.ตำบลกระสัง กศน.ตำบลบ้านบัว กศน.ตำบลอีสาน และ กศน.ตำบลชุมเห็ด โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศ เพื่อนำไปใช้ในการจัดทำแผนปฏิบัติการ และจัดกิจกรรมต่างๆ ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ด้วยการวิเคราะห์สวอตดังนี้ จุดแข็ง มีสถานที่พบกลุ่ม และให้บริการการจัดการศึกษาที่เหมาะสม มีที่ตั้งอาคารเรียนเป็นเอกเทศ อยู่ในพื้นที่ศูนย์กลางของตำบล โอกาส ภาคีเครือข่ายในชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกศน.มีแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่โดดเด่น มีอาสาสมัครชุมชน ช่วยดำเนินงานกศน.ตำบล มีผู้นำชุมชน ร่วมจัดกิจกรรมและดำเนินงานช่วยเหลือให้บรรลุเป้าหมาย อุปสรรคความเสี่ยง เทคโนโลยีการสื่อสารที่ทันสมัยมากเกินไป ส่งผลให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายบางกลุ่ม ขาดความตระหนักรู้ และให้ความสำคัญในการบริโภคข้อมูล ความบันเทิง มากกว่าการศึกษาหาความรู้ด้านวิชาการ ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงาน หนึ่ง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน มีรายงานผลการจัดทำเวทีชุมชน และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สอง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นและสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน สาม มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน มีรายงานผลการจัดทำเวทีชุมชน สี่ มีการรายงานสรุปผลการจัดทำกิจกรรมต่างๆ ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ หนึ่ง มีจำนวนนักศึกษาผู้ไม่รู้หนังสือที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ จำนวน สามสิบห้า คน แยกเป็นชาย สิบสอง คน และหญิง ยี่สิบสาม คน สอง มีการจัดทำข้อมูลลงทะเบียนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส สาม มีการจัดทำแผนการสอน ครบทั้ง สิบสอง สภาพ ตามหลักสูตรการรู้หนังสือไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ มีบันทึกหลังสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ ห้า มีชิ้นงานของผู้เรียนจำนวน สาม ชิ้นงาน หก มีปฏิทินการจัดการเรียนการสอนของครู เจ็ด มีการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ ตามคู่มือแนวทางการจัดการศึกษา หลักสูตรการรู้หนังสือไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แปด ผู้เข้ารับการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือจำนวน สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย เก้า มีแบบเยี่ยมบ้านผู้เรียนเพื่อติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สิบ มีบัญชีลงเวลาผู้เรียน และมีบัญชีเวลาของครูผู้สอนที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ จำนวนผู้ไม่รู้หนังสือที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า จำนวน สามสิบห้า คน ผ่านการประเมิน สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนกิจกรรม โครงการ ในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผล เช่น หนึ่ง เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำแผน การจัดการเรียนรู้รายวิชาบังคับ ประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ณ โรงแรมเพลาเพลิน สาม มีการส่งเสริมในการจัดโครงการพัฒนาทักษะชีวิตผู้สูงอายุ การทำยาดมสมุนไพร ณ บ้านสำโรงหมู่สาม ตำบลหนองตาด สี่ มีการส่งเสริมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนักศึกษากศน ณ กศน.ตำบลบ้านบัว ห้า มีการส่งเสริมโครงการสร้างอาชีพสร้างรายได้ผ่านระบบเทคโนโลยีดิจิทัล ณ กศน.ตำบลหนองตาด และเข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อขยายผลการดำเนินงานสรร ณ โรงแรมโมเดอร์นา ตัวชี้วัดที่แปด จำนวนกิจกรรมนโยบายเร่งด่วน ได้มีการร่วมกิจกรรมกับครูกศน.ตำบลในพื้นที่ เช่น หนึ่ง โครงการกศน.ปักหมุด สอง โครงการพาน้องกลับมาเรียน สาม โครงการลูกเสือจิตอาสา สี่ โครงการจิตอาสาพัฒนากศน.อำเภอเมือง ห้า โครงการอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน. หก โครงการเยียวยานักศึกษากศน.และ เจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมกศน.ตำบล ห้า ดี Premium Plus ณ กศน.ตำบลบัวทอง เป็นต้น ตัวชี้วัดที่เก้า จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ งานพัสดุ มีหน้าที่ทำเรื่องเบิกจ่ายค่าวัสดุต่างๆ และดูแลเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ให้เรียบร้อย สอง การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ สาม การเข้าร่วมกลุ่มไลน์หลักๆ ของสำนักงานกศนจังหวัดบุรีรัมย์ สี่ จัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์งานกศนตำบล ห้า การจัดทำ Best Practice ด้านอาชีพแผ่นเดียวเรื่อง ส่งเสริมอาชีพการทอผ้าพื้นเมือง เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชน หก ข้อมูลการประชาสัมพันธ์เพจกศนตำบล เจ็ด จัดตั้งกลุ่มนักศึกษาทางแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook Messenger เป็นต้น แปด ร่วมงานรัฐพิธีต่างๆ เก้า นำนักศึกษาสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชน และการจัดทำคลิปการสอนความรู้ทั่วไป ไม่เกิน ห้า นาที และอัปโหลดผ่านช่องทาง YouTube ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมรับฟัง ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ